สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมบ่าวบารายงานตัวครับ
สาวน้อยค่ะ
มาครับพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อคืนครับผม เข้าโคกเข้าป่ากันคือเก่าครับ มื้อนี้ถ้าไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับ หมานหรือไม่หมานนะครับ มื้อนี้ถือว่าเข้าป่าสายเด้อครับเด้อ เพราะว่าเกือบ 3 โมงแล้วครับพี่น้อง ไปลุ้นกันครับ ดอกแรกแหกหมานครับผม เห็ดไข่เขียวนะครับ กิ้งกือเหรอ
แมง
มาครับพี่น้อง
งามแฮงพี่น้อง โอ้ย หาขาก่อน ว้าย
บักเอฟ
ขนาดถืกฝนนะนี่
ยังสวยเนาะสาวน้อยเนาะ
งามงาม
สวยๆเลยครับ มาครับ จุ่มเห็ดไข่ขาวสวยๆพี่น้อง มานับกันต่อครับ
โอ้ย โอ้ย
ขายาวได้แต่ ถ้าใส่มีดตัดเลยของจะได้ยาว โอ้ ฝนตก แต่ก็สวยอยู่ดอกครับ เออ สวยอยู่ครับ ใบใหม่ ใบเดียวก็สามารถปกเห็ดได้ครับพี่น้อง แต่ดอกบานนะครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ดอกเด้งดีอยู่ครับ เด้งดึงเด้งดึง ขนาดว่าถืกฝนตกเนาะ สวยคือปาดพี่น้อง ระวังมดนะ กัดเจ็บนะ มดตัวนี้
โอ้โห ก็รีบเลยค่ะ
ครับ
รีบเลยค่ะ โอ้ย ดอกเห็ดพี่น้อง โอ้ย กระเป๋า
กระเป๋า
เอาเบาบาดเปล่าถือเลยค่ะ เอาต้องถ่า เออ
ปาด สวยงามพี่น้อง โอ้โห โอ้ สวยๆครับ สวยๆ จักสิว่างจะได้เลยพี่น้อง มาครับพี่น้อง ปาด เห็ดไข่ครับผม สวยๆเลยครับ
ปวกแดงพี่น้อง ให้เบาบาดงัดเด้อค่ะ
อู้ เทื่อเดียวขึ้นหมดเลยพี่น้องอู้
ได้บ่
ขาเพิ่น ได้เป็นบางดอก อุ้ย ขา
ต้องผุดน้ำเด้อดอกหนึ่ง
ได้ มันต้องมีหมู่แหละเนาะ สาวน้อยเนาะ
ค่อยๆหาไป
พอได้ลุ้นอยู่ครับ
สวยงาม
ไข่เขียวครับ บ่ไข่เขียว ไข่เหลืองนะครับพี่น้อง สวยๆเลยครับ มาพี่น้อง งัดกันอีกแล้วครับ นี่ ขนาดถืกฝนยังสวยอยู่เลยครับเด้อ ดอกใดเอาใดก็จังเอาครับ นี่ไม่ได้
ตั้งแต่หมู่บ้านละมั้งนี่เนาะเบาบาด ได้บ่วันนี้
โอ้เถ่าเดี๋ยวนี้ครับโอ้ยเถ่าครับ
บ่ได้โอ้ยเสียดายแท้ แล้วตอนนี้ใช่ไหมคะ
ปลาเก็บสะสมครับพี่น้อง ก็สิดุดเฮาก็ต้องเล็งนำว่าเขาอยู่จุดใดไม่ให้ดุดไปอย่างเดียวครับ
ไหน
7 ลิตร ฝนก็ตกแห้งแห้ง ครับพี่น้อง
อุ้ยทางเลยขอบคุณเด้อสวัสดี
อาศัยข้างทางนี่แหละครับผม
อู้ เป็นกอเลย
แต่บ่าวบาทเก็บไปแล้วจูมหนึ่งเท่าแหละ
บ่ แม่บ่เห็นติ
ก็เลยง่วงไม่ทีหนึ่งเอ้า อันนี้ก็เปื้อนขี้ดินเนี่ยครับเพราะว่าฝนตกแห้ง แต่ก็สวยอยู่เนาะสาวหน่อยเนาะ
สวยไปล้างออกก็งามเลยแหละ
ครับพี่น้อง เห็ดไข่เขียวครับผม แต่เพิ่นถึกน้ำฝนสีหายครับ
สีตกบ่บาด เห็ดไข่เขียวสีตกมีสีตกนำโอ้พี่น้องเอ้ยลูกพี่
นี่แหละครับเห็ดเปียกฝนแต่ก็เป็นจะได้ก็งามอยู่ดอกพี่น้อง
โอ้ยเดี๋ยวบ่บาด
ไป แต่ดอกเพิ่นก็ถือว่าใส่ได้อยู่ครับ ไปลุ้นไปนำกันอีกครับ เห็ดปวกตาดแล้วนี่ โอ้ขาวจนเหลื่อมพี่น้อง ไป สวยๆโอ้น่าจะมีอีกมั้งนะเปิดมั้งอีก โอ้โหบ่มี
ไม่มีเชื้อเขา
มีแต่เชื้อ
โอ้เชื้อเขาเยอะเลย มีรอยตัดขาด้วย
เหรอ
แต่มีคนเอาไป
ไปเขาล่อเฮาอยู่หรอกฉันนี่ก็อ้าวมาครับพี่น้อง ไข่ขาวครับดันตัวนั้นออกมา แทงลงครับ ไปลุ้นไปนำกันตก ลุ้นไปนำกันครับ ฝนตกหนักแห้งพี่น้อง ปลาเปียกแฉะเลยครับ ตัดขาเลยสาวน้อย สวยๆครับ ขายาว ไปลุ้นไปนำกันครับ ไข่เขียวครับ งามสั่งดึก นะครับ เห็ดกันแนมยากซะเหลือเกิน
โอ้ยตกใจ
อุ้ยตกใจหมด
<laughs> ไม่ได้ใส่ถุงมือเนาะ
มาครับ
โอ้จุดนี้จักดอกบ่บาด
3ดอกสวยๆเลยครับ
โอ้ยงามแห้งเลย
ไข่เหลืองเลยครับนี่
ถ้าบ่เปียกฝนนะสุดยอดเลย
แต่ก็ยังดีครับเห็ดเพิ่นงาม
ต้องถนอมเนี่ยเด้อค่ะ บ่ได้ลีลาจ้ะแต่ว่ามันบอบบางกว่าเก่าถ้าเห็ดโดนฝนน่ะ
แม่น บ่น่าเชื่อครับเข้าป่าสายๆก็ยังได้เห็นเห็ดอยู่
อุ้ยงาม
โอ้ยสวยอยู่ได้อล่ะ
ดอกนี้แข็งโจะโละเลยแหละ
อ๋อ สวยๆเลยครับ จูมไข่ขาวปื้อ
เดี๋ยวเด้อ
หากันเลยก็ได้ซะหน่อย
บ่ เสียดาย อุ้ยงาม
สวยๆเลยครับ มาครับพี่น้องกินข้าวกับบาบาสาวหน่อยครับผม กินในหลังเบาะเลยนี่แหละครับ นี่ก็จะเป็นผัดหน่อไม้ใส่หมูนะครับหอมๆแซ่บๆเลยพี่น้อง มาครับกินข้าวนำกันครับ
โจะโละ
มาครับพี่น้อง แทงลึกๆนะครับ ชึบโอ้ย
โอ้มีดอกนี่แหละงามสุดเนาะบาวาเนาะ
เฮ้ย
พี่น้อง
หายกว่าเห็ดโพนทรายเลยพี่น้อง เห็ด น้ำหมาก สวยๆเลยครับพี่น้อง ปาด
เย่ขี้เกียจ
ขี้เกียม
มาโดนสั่งเด้อขี้เกียจ
ขี้เกียมโทน ผลจูมเด้อพี่น้องเด้อ
ช่วงกำลังน่ารักน่ารัก ตุลุติลิ
อุ่นลัวเลย
กำลังน่ากิน
สวยๆครับ สวยๆครับส่วนไปทางกันครับแมนหรือไม่แมน
แมนครับ แมนครับผม
ว้าย
อู้พี่น้อง เสียงขี้เกียจดังอู้
ขี้เกียจ ขาใหญ่ไหม
แข็ง แข็งมาก
อู้
อู้
เหยียดขาหักเด้อ
อู้เบาบาด
อุ้ย
โอ้งามงามพี่น้องโอ้ยเหลือใจเด้
ขี้เกียจก็มา
โอ้ย จูมกำลังเอาเลาะแอแหละ โอ้
ขายาวหลังสางเลย มาครับ
อย่าสิหัวดิ
แต่ดอกงามได้ปลานี่เนาะ
ถือฝนแต่ก็แข็ง
แข็งดี ตัวเขาดันขึ้นใหม่นะคือ
โน่นอะไรตีบบัด
รัตนะ
บ่
ครับผม ไปเก็บครับ หล่นไปน้ำกันอีกครับ แมนบ่แมน
อันน้อยอันน้อย
ไป
อันน้อยยังแข็งอยู่แต่ก็เอาคือเก่า เครื่องดอก
ไหนเป็นเห็ดดินครับผม
บ่เฮ็ดดินบ่
ครับ หล่นไปน้ำกันครับ เอามีดมาแทงกันก็มี ขั้นแขวกันบ่
มันใส่เว้ย โอ้ย จักอยู่หม่องใด
ดีนะที่ซักนางเหนียวมา
พี่น้องนึกว่าแต่สิบ่ได้
ละโงก ละโงกเหลืองจ้า
จ้า
เห็ดขายาวอยู่ใดมาสำเนียงสาวน้อย
โอ้นอนถาเลย
อ่ะนอนได้แต่ดอกมาที่นอ
อย่า
ตัดขาทิ้งค่ะ
อย่าพูดเช่นนั้น นี่
ขี้เกียจ
น่าดุสั่งเด้อขี้เกียจ
มีสารพัดเห็ดเลยครับวันนี้
อุ้ยงามแฮง โอ้ยงามแฮง ดอกแข็ง
ป่านี่เห็ดงามเนาะสาวหน่อยเนาะ นานๆที ได้เห็นเห็ดผึ้ง สวยๆเลยครับ
โอ้ขา เอ้ยน้ำมูกน้ำตาไหลหมดแล้วแหละ
เหลือแต่จุ่มใหญ่ดอกใหญ่แหละพี่น้องบ่ทันเห็นกับเขา มาครับ
กำลังดันช่วงบ่ายพอดี ขายาวสวยรวยอยู่
อู้เห็ดงามแฮงครับ
พี่น้องโอ้
อีโพยแม่
ดอกเห็ด โอ้โห ขนาดไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะเนี่ย
สวยๆเลยครับ
เฮ้ขายเห็ดยาวสวยรวย
ข่าวโจโล อีโพยแม่
ง่ายแห้ง
มาครับพี่น้อง วาย
โอ้เห็ด
พอได้ลุ้นครับผู้เห็ดงาม
บาบาถือ
ไปเปลี่ยนเป็นสาวหน่อยครับ อุ้ยดอกสวยเนาะสาวหน่อยเนาะ
อู้แข็ง
สุดยอดเลยครับ พอได้ลุ้นพอได้บาย
อู้พี่น้องโอ้โหเห็ด งามแห้ง โอ้
มาครับ สุดยอดแล้วครับเห็ดมื้อนี้
งามแห้ง ดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะ
หาเห็ดวันแม่นี่ก็มานมานครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวตัดตับไปเมืองสาวหน่อยครับ จูมน่ะกำลังระเบิดดินขึ้นครับอันใหญ่
โอ้
ลงลึกๆเด้อสาวน้อยอู้ อีพอยเมีย เธอบู เป็นดอกคือสิใหญ่แห้งพี่น้อง
โอ้งามงามงาม
อุ้ยครับ มาครับพ่อแม่พี่น้องสรุปยอด เห็ดวันแม่นะครับผม วันที่ 12 สิงหาคม 2568 นะครับผมก็ถือว่าหมานครับผม มีแต่เห็ดไข่อู้แต่ว่าก็เป็นเห็ดร่วมครับผมแต่ว่าเน้นไปทางเห็ดไข่ขาวนะครับผมเยอะมากครับ เกือบเต็มกระตาคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็สิประมาณนี้นะครับเด้อเกือบเต็มกระตาคือเก่าครับ หลังจากนี้ขอกลับบ้านครับผมเมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของอีสานสายเลาะ ชาแนลนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ